สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้ หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลย ที่เบอร์ 0949549801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จัดส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 414 ของน้องแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มีพระเครื่องมาหลากหลายรายการเลยนะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 200 บาททุกรายการนะคะ ปิดคู่ที่ 300 บาทนะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก็ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ น้องฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่1นะคะ เริ่มกันที่องค์นี้เลยนะคะ เป็นพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรด้านหลังเป็นรอยจานแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่1นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่1นะคะส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่1นะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่2นะคะ รายการที่2นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ รายการที่2นะคะ เนื้อกระไหลนะคะ ปี 2512นะคะ เป็นเนื้อกระไหลแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่2นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่2นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ ต่อไปรายการที่3นะคะ รายการที่3นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อไปนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่3นะคะ ด้านหลังเขียนที่ระลึก 2478 นะคะ ด้านหลังเขียนที่ระลึก 2478 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่2ที่3นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่3นะคะ ต่อไปรายการที่4นะคะ เป็นพระศิวลีนะคะ เป็นพระศิวลีนะคะ องค์นี้รายการที่4นะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่4นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่4นะคะ ด้านหลังนะคะ ส่องให้ดูเนื้อผิวนะคะ เป็นคราบนะคะ เป็นคราบรักสีดำแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่4นะคะ ต่อไปรายการที่5นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะ เหรียญหลวงพ่อทบนะคะ รายการที่5นะคะ เขียนหลวงพ่อทบนะคะ วัดช้างเผือกนะคะ ตำบลวังชมพูอำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ ปี 2519นะคะ เหรียญนี้รายการที่ 5 นะคะ ต่อไปรายการที่ 6 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่ 6 นะคะ ด้านหลังเป็นตัวหนังสือนะคะ ด้านหลังเป็นตัวหนังสือแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่ 6 นะคะ องค์นี้รายการที่ 6 นะคะ ต่อไปรายการที่ 7 นะคะ รายการที่ 7 นะคะ เป็นเหรียญเจริญพรบนนะคะ หลวงปู่ทิม ปีพ.ศ. 2517 นะคะ เหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมนะคะ องค์นี้รายการที่ 7 นะคะ ต่อไปรายการที่ 8 นะคะ รายการที่ 8 นะคะ เป็นพญานาคด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้านะคะ เป็นพระนาคปกเขียนว่าพระโพธิสัตว์นะคะ พังพการนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 8 นะคะ ต่อไปรายการที่ 9 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตารายการที่ 9 นะคะ มีตัวยันอักขระตรงหน้าท้องแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังก็มีตัวยันอักขระนะคะ เป็นพระปิดตารายการที่ 9 นะคะ องค์นี้เป็นพระปิดตารายการที่ 9 นะคะ ต่อไปรายการที่ 10 นะคะ รายการที่ 10 เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 10 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 10 นะคะ ต่อไปรายการที่ 11 นะคะ รายการที่ 11 นะคะ เป็นพระปกโพนะคะ เป็นพระปกโพหลวงพ่อกวยนะคะ เนื้อผิวสีแดงแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 11 นะคะ ด้านหลังเป็นพระแม่ธรณีบีบน้ำมวยผมนะคะ ด้านหลังเป็นพระแม่ธรณีบีบน้ำมวยผมนะคะ องค์นี้รายการที่ 11 นะคะ ต่อไปรายการที่ 12 นะคะ รายการที่ 12 นะคะ เป็นพระปกโพเหมือนกันนะคะ มี 3 เนื้อ 3 ผิวนะคะ ลองเลือกดูรับชมนะคะ ว่าชอบใจถูกใจองค์ไหนนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 12 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 12 นะคะ มีพระแม่ธรณีบีบน้ำมวยผมแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 13 นะคะ รายการที่ 13 นะคะ เป็นเนื้อผิวออกสีเขียวนะคะ เป็นเนื้อผิวออกสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ ใบโพ9ใบนะคะ พระปกโพด้านหลังพระแม่ธรณีบีบน้ำมวยผมนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 13 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 13 นะคะ ต่อไปรายการที่ 14 นะคะ รายการที่ 14 นะคะ เป็นรูปทรงหัวกะโหลกแบบนี้นะคะ เป็นรูปทรงหัวกะโหลกแบบนี้นะคะ แล้วก็มีตัวยันอักขระนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 14 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 14 นะคะ ต่อไปรายการที่ 15 นะคะ รายการที่ 15 นะคะ เป็นพระผงสุพรรณนะคะ เป็นพระผงสุพรรณนะคะ องค์นี้รายการที่ 15 นะคะ ส่องให้ดูทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ ส่องให้ดูทั้งด้านหน้าด้านหลังเลย องค์นี้รายการที่ 15 นะคะ ต่อไปรายการที่ 16 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ เหรียญหลวงปู่สุขนะคะ วัดปากคลองมะขามเฒ่าปี 2519 นะคะ เหรียญหลวงปู่สุขนะคะ เหรียญที่ระลึกนะคะ ปี 2519 รายการที่ 16 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 17 นะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกนะคะ เป็นเหรียญพระนาคปกนะคะ ที่ระลึกครบ 8 รอบนะคะ เหรียญที่ระลึกครบ 8 รอบหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 17 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 17 นะคะ ต่อไปรายการที่ 18 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดหลวงพ่อทวดวัดพระโคนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดพระโคนะคะ องค์นี้นะคะมีราบเลื่อนยศปลอดภัยนะคะ มีราบเลื่อนยศปลอดภัยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 18 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 18 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 19 นะคะ รายการที่ 19 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ทรงพญาครุฑแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 19 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 19 นะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 20 นะคะ รายการที่ 20 นะคะ เป็นพระหลวงพ่อกล้วยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันนะคะ ที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมา 2521 นะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 20 นะคะ องค์นี้รายการที่ 20 นะคะ ต่อไปรายการที่ 21 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตารายการที่ 21 ด้านหลังนะคะ เป็นหลังยันนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันแบบนี้เลย องค์นี้รายการที่ 21 นะคะ องค์นี้รายการที่ 21 นะคะ ต่อไปรายการที่ 22 นะคะ รายการที่ 22 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม ด้านหลังเป็นตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 22 นะคะ ต่อไปรายการที่ 23 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ 23 นะคะ ค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ องค์นี้นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ 23 นะคะ ต่อไปรายการที่ 24 นะคะ รายการที่ 24 นะคะ เป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ เหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 24 ปี 2521 นะคะ ปีพศ 2521 ด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ ด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ องค์นี้รายการที่ 24 นะคะ ต่อไปรายการที่ 25 นะคะ รายการที่ 25 นะคะ เป็นพระปิดตาหลังแบบนะคะ เป็นพระปิดตาหลังแบบนะคะ องค์นี้รายการที่ 25 นะคะ องค์นี้รายการที่ 25 นะคะ ต่อไปรายการที่ 26 นะคะ รายการที่ 26 นะคะ เป็นพระคล้ายๆพระคงนะคะ องค์นี้นะคะ เนื้อผิวออกสีน้ำตาล มีคราบเหมือนคราบสนิมแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 26 นะคะ องค์นี้รายการที่ 26 นะคะ ต่อไปรายการที่ 27 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ เหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ ต่อโค้ดเหมือนรูป ช้างหรือหนูแบบนี้เลยนะคะ มีโค้ดด้วยนะ องค์นี้นะคะหลวงปู่หมุนนะคะ รายการที่ 27 นะคะ วัดบ้านจานนะคะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ วัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษองค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 27 นะคะ ต่อไปรายการที่ 28 นะคะ เป็นหลวงพ่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อไปนะคะ องค์นี้นะคะ เหรียญหล่อเนื้อผิวสวยๆเลยนะคะ องค์นี้รายการที่ 28 ด้านหลังเขียนที่ระลึกนะคะ เป็นเหรียญทรงเสมานะคะ เขียนที่ระลึก 2478 นะคะ เขียนที่ระลึก 2478 นะคะ องค์นี้รายการที่ 28 นะคะ ต่อไปรายการที่ 29 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทองมานะคะ เหรียญหลวงพ่อทองมานะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 29 นะคะ องค์นี้รายการที่ 29 นะคะ ต่อไปรายการที่ 30 นะคะ เป็นพระสมเด็จทรงสามเหลี่ยมนั่งอยู่บนดอกบัวแบบนี้นะคะ หรือว่ามีพี่ๆบางท่านเคยบอกไว้นะ องค์นี้ชื่อสมเด็จจิรัตดาอะไรนะคะ ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะ ก็ลองเอาไปสแกนดูกันได้นะคะ หรือว่ารู้จักกันอยู่แล้วนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 30 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 30 นะคะ ต่อไปรายการที่ 31 นะคะ รายการที่ 31 นะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวรายการที่ 31 ด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ องค์นี้รายการที่ 31 นะคะ ต่อไปรายการที่ 32 นะคะ รายการที่ 32 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมด้านหลังลูกแตงโมหรือลูกส้มแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังคล้ายๆรูปส้มแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 32 นะคะ องค์นี้รายการที่ 32 นะคะ ต่อไปรายการที่ 33 นะคะ รายการที่ 33 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ จังหวัดนครสวรรค์วัดช่องแคนะคะ พรรษาที่ 59 ครั้งที่ 1 นะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 33 นะคะ ต่อไปรายการที่ 34 นะคะ เป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะคะ จังหวัดอุทัยธานี เหรียญทำน้ำมนต์นะคะ เหรียญนี้เป็นเหรียญทำน้ำมนต์นะคะ องค์นี้รายการที่ 34 นะคะ ต่อไปรายการที่ 35 นะคะ เป็นเหรียญเจริญพรบนนะคะ เหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมนะคะ อายุ 95 ปีนะคะ ด้านหลังนะคะมีตัวยันอักขระนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ ปีพ.ศ. 2517 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 35 นะคะ ต่อไปรายการที่ 36 นะคะ รายการที่ 36 นะคะ เป็นเหรียญนะคะ พระครูหลวงพ่อแดงนะคะ เป็นหลวงพ่อแดงนะคะ องค์นี้นะคะ ปี 2561 รายการที่ 36 นะคะ ปี 2561 นะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 36 นะคะ ต่อไปรายการที่ 37 นะคะ เป็นพระหน้าเสือแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญหน้าเสือนะคะ หลวงพ่อเปิ่นนะคะ เหรียญหน้าเสือหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะคะ รุ่น 1 องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ 37 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 37 นะคะ ต่อไปรายการที่ 38 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หน้าตารูปทรงคล้ายๆเนื้อว่านเลยนะคะ องค์นี้นะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังมีรอยโรยมวลสารด้วยนะคะ มีรอยโรยมวลสารด้วยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 38 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 38 นะคะ ต่อไปรายการที่ 39 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนั่งคุกเข่าปี 2517 นะคะ องค์นี้นะคะ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 39 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 39 นะคะ ต่อไปรายการที่ 40 นะคะ รายการที่ 40 นะคะ เป็นเหรียญ 25 ศตวรรษนะคะ พระยืนนะคะ เป็นเหรียญ 25 ศตวรรษพระยืนนะคะ องค์นี้นะคะ ด้านหลังเป็นตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ เป็นตัวยันขยื่นด้วยนะคะ แบบนี้เลย องค์นี้รายการที่ 40 นะคะ องค์นี้รายการที่ 40 นะคะ ต่อไปรายการที่ 41 นะคะ เป็นพระสมเด็จเรือแจวนะคะ เป็นพระสมเด็จเรือแจวแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่ 41 นะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 41 นะคะ ต่อไปรายการที่ 42 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ มีโบสถ์มีวัด มีเจดีย์นะคะ มีคนพายเรือมีแม่น้ำแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะ เป็นรายการที่ 42 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 42 นะคะ ต่อไปรายการที่ 43 นะคะ รายการที่ 43 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เนื้อผิวแตกลายงา มีคราบรักนะคะ เนื้อผิวแตกลายงา มีคราบรักนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 43 ด้านหลังมีตัวโค้ดภาษาจีนนะคะ ด้านหลังมีตัวโค้ดภาษาจีนนะคะ องค์นี้รายการที่ 43 นะคะ ต่อไปรายการที่ 44 นะคะ รายการที่ 44 นะคะ เป็นพระสมเด็จมีหน้ามีตานะคะ พระสมเด็จมีหน้ามีตารายการที่ 44 นะคะ รายการที่ 44 นะคะ พระสมเด็จมีหน้ามีตาแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 45 นะคะ เป็นเหรียญจอบนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญจอบหลวงพ่อเงินรายการที่ 45 นะคะ ต่อไปรายการที่ 46 นะคะ เป็นเหรียญนะคะ หลวงปู่สุขนะคะ วัดปากคลองมะขามเฒ่าปี 2466 นะคะ เหรียญหลวงปู่สุขนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 46 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 46 นะคะ ต่อไปรายการที่ 47 นะคะ เป็นเหรียญนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะ วัดบางกระพร้อมนะคะ เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมปี 2484 นะคะ ปี 2484 นะคะ ศิษย์สร้างบูชาพระคุณของหลวงพ่อนะคะ ราบผลพูนทวี องค์นี้รายการที่ 47 นะคะ ต่อไปรายการที่ 48 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมสะพานสูงนะคะ องค์นี้รายการที่ 48 นะคะ องค์นี้รายการที่ 48 นะคะ ต่อไปรายการที่ 49 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพัดนะคะ เหรียญเสมาเสือคาบดาบนะคะ หลวงพ่อพัดนะคะ บุญญากาโมนะ องค์นี้นะคะ วัดห้วยด้วนนะคะ ปี 2563 นะคะ ปี 2563 อำนาจโชคลาภบารมีนะคะ เป็นเหรียญเสมาเสือคาบดาบนะคะ องค์นี้นะคะนี่เป็นเสมาเสือคาบดาบแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อพัดนะคะ รายการที่ 49 นะคะ ต่อไปรายการที่ 50 นะคะ เป็นเหรียญมเหสวนนะคะ เป็นเหรียญมเหสวนนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 50 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 50 นะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ องค์นี้รายการที่ 50 นะคะ รายการสุดท้ายของ EP นี้นะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ